ยังบ่ดัง
นี่ เอาเฮาไปเนี่ยเฮาปั๊บเฮ้ยเช้า
เอายังก่อนนี่ฟุตบอลเล่
เห็นโตตบสีหนูบ่ว่าซั่น
ฟุตบอลเล่บ่นี่
แม่ค่ะพ่อฟุตบอลเล่ของร้านนี่
เออ
เอาผู้เฒ่าผู้ใส่มือ
เอาลูกเสียบว่าอะไรก่อนสวยกว่า
ตั้งแต่ตบเด้อบัดเนี่ย
โอ้ งามว่ะเบสิกดีดีนะ
ดูดี
เนี่ย
ได้สวย
เอาเขาไปก่อน เอาเขาไปก่อน
แม่มได้สวย
เด้อเออเปลี่ยน
เขาเขาไปสีเขาหลดเปียงเพิ่นเอาเปรียบเขาอยู่ดอกสี
พ่อสีลูกเด้อพ่อ
เนี่ยเอาเขาไปสีคนละพอทางนี้ได้เปรียบอยู่แล้ว
ได้เปรียบแต่มือตบพุ่นล่ะค่ะ
เอาหกเนี่ยเนี่ย
เจียบ ทางนั้นทางนั้นมันเป็นยังไงจังวะเจียบ
เนี่ย
ปาดบ่เคย
เนี่ยเนี่ย
คนละหมู่บ้าน